สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Color D Academy ค่ะ และยังอยู่กับแนนอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้แนนก็มีเกร็ดความรู้ดีๆมาฝากทุกคนด้วยค่ะ เราจะทำยังไงให้เป็นนักขายแบบมืออาชีพ ต้องมีคุณสมบัติแบบไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้พาไปชมกันค่ะ ลองเดากันดูสิคะว่า พนักงานขายที่จะประสบความสำเร็จหรือเป็นนักขายแบบมืออาชีพ ควรมีคุณสมบัติอะไรบ้าง ช่วงนี้ให้ลองคิดในใจดูนะคะ เมื่อสักครู่นี้เดากันไว้แล้วใช่ไหมคะ งั้นเรามาดูกันเลยค่ะ ว่าสำหรับ หก หัวข้อที่แนนนำมาฝากกัน มีตรงใจกับใครบ้างไหม หนึ่ง บุคลิกภาพค่ะ สอง การทักทายค่ะ สาม ความสุภาพค่ะ สี่ การนำเสนอเชิงบวก ห้า การสาธิตสินค้า และ หก การดูแลหลังการขายค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าแต่ละหัวข้อมีอะไรกันบ้าง สำหรับหัวข้อที่หนึ่งนะคะ บุคลิกภาพ ซึ่งสามารถมองให้เห็นจากระยะไกลเลยค่ะ ซึ่งก็แบ่งออกเป็นสี่ส่วนด้วยกัน คือ หนึ่ง รูปร่างหน้าตาที่สะอาดและเรียบร้อยค่ะ การแต่งกายที่สะอาดและเรียบร้อย สาม เรื่องกิริยาท่าทางที่อ่อนน้อมถ่อมตนและสุภาพค่ะ และสุดท้ายน้ำเสียง การพูดหรือว่าการใช้ถ้อยคำค่ะ ซึ่งก็จะส่งผลต่อความรู้สึกของลูกค้าเช่นเดียวกันนะคะ หัวข้อที่สองค่ะ การกล่าวทักทาย คือการสวัสดี พร้อมด้วยน้ำเสียงที่ไพเราะ ด้วยถ้อยคำที่มีหางเสียง เช่น สวัสดีครับ คุณลูกค้าสนใจเป็นสินค้าประเภทไหนดีครับ เป็นต้นค่ะ หัวข้อที่สาม ความสุภาพค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียง กิริยาท่าทาง ซึ่งตรงนี้จะมีผลต่อความรู้สึกของลูกค้า การสร้างความประทับใจ และทำให้ลูกค้าอยากสนทนากับเราต่อค่ะ หัวข้อที่สี่ค่ะ การนำเสนอเชิงบวก คือการที่เราบอกประโยชน์มากกว่าเพียงคุณสมบัติเท่านั้น อาทิเช่น สีหนึ่งคลอสสามารถใช้ทาได้ประมาณ แปดถึงสิบ ตารางเมตร แต่ด้วยความเข้มข้นของสีทำให้ลูกค้าไม่ต้องทาทับหลายครั้ง ก็สามารถได้สีที่ต้องการ ทำให้ประหยัดและก็คุ้มค่ามากกว่า แบบนี้เป็นต้นค่ะ หัวข้อที่ห้า การสาธิตสินค้าค่ะ สำหรับการสาธิตสินค้าเพื่อเป็นการบอกวิธีการใช้งานต่างๆของตัวสินค้าค่ะ แต่หากไม่สามารถแสดงได้อย่างชัดเจน เราสามารถใช้ตัวโทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟนของเรานะคะ เพื่อแนะนำลูกค้าแสดงเป็นคลิปวิดีโอหรือรูปภาพให้ลูกค้าเห็นภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ เรามาถึงหัวข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะสำหรับหัวข้อที่ หก ค่ะ การบริการหลังการขาย การช่วยเพิ่มความประทับใจให้กับลูกค้ามากยิ่งขึ้น ด้วยการดูแลอย่างต่อเนื่องค่ะ หนึ่ง ช่วยเหลือลูกค้าเพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้าค่ะ สอง จดจำข้อมูลของลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นความชอบ ความต้องการ หรือข้อมูลที่ลูกค้าเคยแจ้งไว้ สาม ขอคอนแทคติดต่อ เพื่อสอบถามความพึงพอใจ หรือส่งข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้กับลูกค้าค่ะ ทั้งนี้ก็จะช่วยเพิ่มความสนิทให้กับลูกค้าและพนักงานมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ หากทุกท่านทำได้ตามที่กล่าวมาข้างต้น มั่นใจได้เลยค่ะ เราจะสามารถเป็นนักขายแบบมืออาชีพได้อย่างแน่นอนค่ะ สุดท้ายก่อนจากกันไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Color D Academy ไว้ด้วยนะคะ ถ้าโอกาสหน้าเรามีเคล็ดลับดีๆมาบอกอีก จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวเลยค่ะ วันนี้แนนและช่อง Color D Academy ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ